สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกม Onigiri กันนะครับผม เน้นรอเรือมากเลยนะครับ อ่า นี่ก็คือโหมดสร้างตัวละครนะครับ อ่า ผมขอเลือกเป็นชายหนุ่มนะครับ มีทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับ นี่ นักกล้ามนางแบบเอ่ยนะครับ เยอะแยะเลยครับผม งั้นเลือกวัยรุ่นชายแล้วกันเนาะ โอเค นี่ก็คือโครงหน้านะครับ อ่ะ ซูมครับ เลื่อนเมาส์ก็ซูมนะครับ นี่ หลายแบบเลย ครับ โอเคเอาประมาณนี้ อ่า เราก็เลือกสีตาได้นะครับ มีประมาณ ยี่สิบสี่ สีนะครับ อ่า สีอะไรดีเนาะ อ่า นี่สว่างดีอ่ะ เออ นี้แล้วกันนะครับ อืม ทรงผมนะครับ ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับ เลื่อน คลิกซ้ายนะครับผม อ๋อ นะครับ เลือกสีผมนะครับ อืม สีดำ เยี่ยมเยี่ยม อืม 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 สีนี้แหละ โอเค ช้าไปปะเนี่ย อ่า เครื่องแต่งกายนะครับ ก็จะเป็นโหมดเป็นชุดเลยครับ เนี่ยครับ อืม อือหือ โอเค เสื้อผ้านะครับ ก็เลือกรายละเอียดนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนก็ได้ครับ โดยไม่ต้องเป็นเซตแบบเมื่อกี้นะครับ อ่า เป็นชุดอะไรก็ได้เนาะ โอเค ขาวนั่นแหละ อืม เหมาะเหมาะ เสียงนะครับ
覚悟しろ。ごめん。これで決めるよ。そこです。これで決める。これで決めます。
โอเคครับ พอแล้วครับ <laughs> เล่นอะไรเนี่ย โอเค ตั้งชื่อตัวละครนะครับ ได้ปะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนิสัยของตัวละครนะครับ สังเกตว่าทะลวงฟันเนี่ย มันจะมีความถนัดในการสู้ประชิดนะครับ แล้วก็ไอ้พวกลักษณะนิสัยพวกนี้นะครับ ก็จะมีมีประสิทธิภาพต่ออาวุธนะครับ ที่เราใช้นะครับผม โอ้ยกระตุก นะครับผม อืม อันนี้กันเนาะ หรือว่ากล้าบาบินเดี๋ยว โอเคครับ และ โอเค กดเริ่มแล้ว อ่ะ เกมนี้นะครับจะมีเรื่องราวของ เอ่อ ของบทละคร อ่า ถ้ามีเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือมองไปรอบๆนะครับ นี้ซูมเข้านะครับ ดูได้ อ่า น่ารักใช่ไหมล่ะ อืม กด spacebar เพื่อกระโดดนะครับ กด อาร์ ก็คือวิ่งไปข้างหน้าอัตโนมัติเลยครับ ลูกศรจะนำทางไปหา monster นะครับ กด Tab เพื่อเล็งไว้นะครับ ก็คลิกซ้าย สังเกตจะมีไฟสี่อันนะครับ เนี่ยครับผม ครบ combo แล้วมันจะตีแรงนะครับ อ่า อันนี้ก็สาธิตนะครับ คลิกขวานี่คือ skill นะครับ เนี่ยครับ โอเค อือหือ อือหือ นะ
返して。あの人からもらった私の大事な。
นางเอกของเรานะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ อืม ห้าหัวด้วย อ่า กด F ค้างนะครับ เพื่อเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ เลื่อนเมาส์เปลี่ยนอาวุธอะไรประมาณนี้นะครับ ดีกว่าถนัดกว่าเยอะ กด double นะครับ เพื่อกลิ้งหลบ นี่ อุ้ยโอ้ยโอ้ยคลิกขวาเพื่อกด skill นะครับ อืม กดหนึ่งสองสามเพื่อเปลี่ยนทักษะนะครับ กด E เพื่อเก็บอาวุธใกล้ๆตัวนะครับ นี่ครับ กด E โอเค
ありがとうございました。あんな怪物を追い払ってしまうなんて。あ、あれ？あなたと私、どこかで会ったことありますか？気のせいでしょうか。あ、す、すみません。変なこと聞いて。早く馬を降りましょう。
ทางออก dungeon จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราเคลียร์ dungeon แล้ว อ่า อ่า นี่ก็คือเมืองของเรานะครับ นี่ อลังการเนาะ อ่า โบนัส login นะครับ นี่ กดรับ quest นะครับเนี่ยครับ
おお、
เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปนะครับ
封印の祠で化け物を見たそうだな。しかも、そやつを追っ払ったそうではないか。ははは。おっと、それどころではなかったな。
はじめまして。さっきは助けてくれてありがとうございました。私の名前は静香です。
เรากดข้ามเลยแล้วกันนะครับ
はみく。
か、そうだ。この勾玉を持っていくがよい。マガ。
よろしくお願いします。私、少しでもお役に立てるよう頑張ります。
งั้นเราก็จะได้คู่หูมานะครับ เพื่อช่วยในการเคลียร์ดันเจี้ยนนั่นเองครับ อ้าว ถ้าอยากทราบปุ่มคีย์ลัดนะครับ ให้กดปุ่ม K นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเยอะแยะเลย นี่ไง โอเคครับผม ไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเอาอะไรมาลง เนาะ บ๊ายบาย